อ๋อสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องมื้อนี้ หมอรวยมาติดตามในทางของแม่ติ๋มนะครับ ในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับเนี่ยเรากำลังเตรียมอุปกรณ์ไปขายลูกชิ้นนะครับ ครับใส่กรอกย่างนะครับ ใส่กรอกย่าง
ไก่ย่าง
อืม ปีกไก่ย่างนะครับ ผู้ใดผ่านมากอะโมนุนเด้อสถานการณ์โมหนึ่งนะครับ ผม ได้ยินข่าวว่าแม่ติ๋มว่า ฝันดีนะครับวันนี้ ฝันดีเติบอยู่เพิ่นว่านะครับเราไปสอบถามเพิ่นดูนะครับเด้อนะครับ ว่าแม่ติ๋มเพิ่นได้ตัวใดในงวดนี้ครับ สวัสดีครับแม่ติ๋มครับ สวัสดีครับ
จ้า
แม่ติ๋มมันฝันจังไดเนาะครับงวดนี้ ได้ยินว่าฝันดีอยู่
ฝันดีอยู่จ้า
อื ม ฝันได้แม่มันจะมีโชคบ่งวดนี้เฮา
เป็นตาคืออยู่
คือเนาะครับเนาะ
เนี่ย
เออได้ยินแม่ติ๋มบอกว่าได้ฝันคักอยู่เด้นะครับ
จ้า
ลองเว้าความฝันสู่ เอฟ ซี ฟังนะครับ
ฝันนั่น แต่ว่ามักเด้
อืม
ฝันแล้วก็ คิดมักเลขเลย
แม่ติ๋มลองเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อยนะครับ ว่าฝันว่าจังไดให้เป็นลามกเขาก็อ้อมๆก็ได้เด้อแม่เด้อนะครับบ่บ่แกล้งเขาเจ้าเข้าใจแล้วให้มันเป็นเรื่องลามกนะครับ
จ้ามันเป็นเรื่องลามกเนาะฝันนั่น
อ่า
ผู้หญิงกับผู้ชายล่ะแบบว่ามีสัมพันธ์กันจั่งซี้นะ
ครับผม
คันคันคันฝันจั่งซี้มันมันชอบจะออกตัวนี้ล่ะสังเกตนะ
อืมแล้วของแม่มักเป็นจังซี่ตลอด
แม่น
อืมเป็นคนรู้จักหรือเป็นไดครับ
คนรู้จักนี่ล่ะ
อืมคนรู้จักเนาะ
จ้า
อืมแม่ได้ถามอายุถามแม่เขาเจ้าบ่
อืม บ่ได้ถามแล้ว
บ่ได้ถาม แต่ว่าไอ้ฝันนำใดมักเป็นเลขตรงนี้โลด
แม่นคันคันคันฝันแบบนี้มันสิชอบออกตัวนี้เลย
โอ
สัง้เกตหลายเที่ยแล้ว
ครับบ่
คันฝันแบบนี้อะ
บ่ไงครับบ่จำเป็นต้องไปถามอายุก็ได้
บ่บ่ต้องถามเลยตีตีเลข
อืม
หกสี่
อืม
คันแม่เคยฝันนะกับสี่สี่ไปจั่งซั้น
ครับ อืม
คันสามตัวก็ หกสี่สี่หรือประมาณนี้ล่ะ
อืม ไอ้พ่อเขาเจ้าเฮ็ดแบบนี้นี่แม่นโลดแตะเก่าเนี่ย
คันฝันจั่งซี้มันมันเคยเป็นตัวนี้นะเคยฝันแบบ
นะ อืม ครับ
สานสัมพันธ์กับพวก มีหยังกับจั่งซี้นะก็มันสิเป็นมักชอบออกตัวนี้นะ
ครับผม ครับ มันก็บ่ได้สิยากเนาะแม่ติ๋มเนาะ
จ้า
สิบ่ยากเพราะว่ามันเคยถือเนาะแม่เคยถือกันบ่ครับแบบนั้น
แม่น ก็เคยถูกอยู่ คันฝันจั่งซี้สิสิตีแบบนี้เลยทุกครั้งเลยแต่ว่าก็เข้าเดะ
อืม อืม เอาซ้ำเนาะครับเนาะ
แม่น
โดนเลยเนาะแม่ติ๋มบ่ฝันเสียเสียเนาะบ่ได้ยินแม่ติ๋มเว้าเที่ย
แม่นโดนแล้ว
อืม
ก็สังเกตว่าเออเจ้าของเคยฝันจั่งซี้มานี่มันสิชอบออกตัวนี้นะประจำนะ
ครับ อืม
ในความฝัน
ครับผม
โอ้ฝันบัดใดก็สิเป็นตัวนี้ทุกเที่ยนะ
บางคนก็เขาก็จะก็สิจำไว้เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เพราะว่าฝันเห็นสร้างก็สิเป็นตัวนี้ฝันเห็นเม็ดเด็กน้อยเป็นตัวนี้สิเนาะ
แม่น แม่น
แม่ติ๋มได้จับได้ว่าให้ ของฝันแบบนี้แต่ก็ต้องเป็นแบบนี้เห็นว่า
แม่น
อืม แสดงว่าแม่ติ๋มมั่นใจได้งวดนี้เพราะว่าเพิ่น หาซื้อลอตเตอรี่ไปแล้วแม่
ยังบ่ทันได้มีผู้มาขายอยู่
ตอนนี้บ่ขายเนาะนะครับแม่ติ๋มว่าตักพอเพิ่นเว้าเลยเด้อเมื่อกี้นี่นี่ล่ะ เอฟ ซี สิได้เพิ่นว่า <laughs> นะครับเพราะว่าเพิ่นเคยฝันแบบนี้มันเคยแกล้งมาเลยเนาะ
จ้ะ
แกล้งชัดเจนพร้อมให้ฝันแบบนี้นะครับโอ้ยก็สิเป็นสามตัวเป็นได้เลยสามตัว
หก หกสี่สี่
หกสี่สี่นะครับ
ตัดเหรียญสองโตเท่านั้นล่ะ
ก็ตัดหกสี่สี่สี่เนาะ
จ้า นี่ล่ะตัดเหรียญส่ำนี้ล่ะ
อืม
คันฝันทุกครั้งมันสิออก
ฮั่น
ชอบออกตัวแบบนี้นะ ความฝันน่ะนะ
อืม
แต่ว่าบ่ลืมเด้อความฝันน่ะคันฝันครั้งใดมันสิชอบออกตัวตีตัวนี้เลย
ครับ ครับให้เน้นตัวใดครับเน้นเนี่ย
ฮะ
เน้นเน้นตัวใด
ก็ให้สองตัวแล้วมันก็บ่มีหลายเนาะ
อ๋อสองตัวเลยเนาะ ต่อกันเนาะ
มันบ่มีหลายคู่เนาะ มีส่ำนั้นหนึ่งเนาะ
ครับ อืมเน้นเท่ากันได้อพี่น้องนะครับเพราะว่าเพิ่นว่า
ก็หกสี่ก็สี่สี่ไปจั่งซั้นล่ะก็กลับตัวกลับซั่นตัว
อืม
สี่สี่บ่ได้กลับดอก <laughs> มีแต่ล่างกับบน
ครับผมเรียนง่ายเนาะเลขเลขเลขสี่มาได้เลขตารางก็บนเนาะ
จ้า แม่น
นะครับหกสี่กะกะกลับแน่เนาะซื้อเลขกลับ
จ้า สี่หกก็หกสี่ไปจั่งซั้น
ซื้อเลขว่ากลับตับแตกได้เพิ่นว่านะครับ
อืม
สำหรับความฝันของแม่ติ๋มในงวดนี้นะครับเป็นฝันแปลกนะครับฝันเห็นแม่ยิ่งผู้ชายเขาเจ้ามีความสัมพันธ์กันนะครับเพิ่นว่าเพิ่นเคยฝันแบบนี้นำใดมักจะเป็นหกซีซีนะครับไอ้สองตัวนี่เพิ่นว่าเน้นหกซีกับซีซีนะครับเพิ่นว่าเลขเลขบ่ได้กลับเด้อตัวหนึ่งเพิ่นว่าซื้อง่ายนะครับซื้อรถ
จ้า ซื้อง่าย
ทั้งสองตัวนะครับความในงวดนี้แม่ติ๋มเคยฝันแบบนี้เคยเข้าทุกครั้งเนาะแม่เนาะ
จ้า
เพิ่นก็เลยมั่นใจแฮงนะครับในงวดนี้ก็ฝาก เอฟ ซี นี่เด้อพี่น้องงวดนี้นะครับลองซื้อไว้แน่เด้อนะครับแม่ติ๋มว่าซื้อไว้ลองเบิ่งจักสิบจักยี่สิบจักผู้มีกำลังทรัพย์ก็จักร้อยไปเลยนะแม่เนาะ
แม่น
เพราะว่ามันเคยได้นะแม่เนาะก็สิกล้าเว้าเนาะอืม
สังเกตว่ามัน คันฝันจั่งซี้มันจะชอบออกตัวนี้ประจำนะ คันฝันจั่งซี้มัน
ครับ
มันสิมีโชคเข้ามาเลยเดะ
อืม
คันฝันตัวนี้ อืม ฝัน
มีโชคเขาส่วนใหญ่สิเป็นออกตัวนี้เด้อฝันอีกที่หลังก็ก็สิเป็นบ่หรือสิเป็นแบบนี้ไปเลย
คือสิมี แต่ว่าก็ตีตัวนี้เลยตีตัวนี้ล่ะ
อืมยั่งไว้ก่อนเลยเนาะ
ยั้งไว้เลย
นอกจากว่า
เพราะมันเคยออกตัวนี้นะ
นอกจากว่าจะฝันไม่ดีๆตั้งสิคอยบอกฟังใหม่เนาะ
จ้า
แต่ว่าตัวนี้เนี่ยคือเป็นตัวอย่างเลยในงวดเนี่ย
แม่น
เพราะว่าแม่ติ๋มนี่เพิ่นว่าเพิ่นฝันแบบนี้แต่เก่ามักจะบ่ผ่านเนาะ
แต่ว่าสิบ่เปลี่ยนดอก
อืม
เอาอันนี้เลย
เนาะครับเนาะ
แม่น
เพราะว่ามันเล่นง่ายไหมเลข
ก็ซื้อตัวนี้เลย
อืมนะครับสำหรับแม่ติ๋มเด้อนะครับเพิ่นว่า
บ่ต้องไปซื้อ
หกสี่สี่นะครับหกสี่สี่สี่เพิ่นว่าลงทุนได้เลยเนาะแม่เนาะ
จ้า
พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดโชคมันก็เบิ่งนะครับเด้อนะครับแม่ติ๋มเพิ่นมีน้ำใจแบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเพิ่นบ่แพงนะครับให้โชคให้มันครับให้โชคให้มันตั้ง
จ้าบ่ปัน แบ่งปันกันไปจั่งซั้นล่ะ
อืมต้องค่อยว่ากันเนาะ
จ้า
ให้โชคให้มัน เอฟ ซี ก็บ่บ่มีผู้แรงน้ำใจนะครับเด้อนะครับแบ่งปันเพิ่นเด้อนะครับสำหรับแม่ติ๋มนะครับความฝันดีๆเพิ่นก็แบ่งปันนะครับ เพิ่นว่าให้เคยฝันแบบนี้บ่ค่อย
บ่เนี่ยมันแม่นแนวแพงเนาะ
บ่ค่อยรุ้นเลยเนาะอืม
บ่แม่นแนวแพงกัน
เอาแม่นี่ดอกเอ้ยเพราะว่า
แบ่งปันกันไปเพิ่นถือกะเพิ่นก็
พ่อ
นำเฮาอยู่ตัวเบิ่ง
ครับผมแย่งกันได้ดอกนะครับเนาะ
แพงคือเก่าตัวเนาะ
อืมเลขเล่นบ่หลายตัวพอเล่นนี่เด้
จ้า ส่ำนี้ล่ะ
อืมเลขเล่นง่ายเด้นี่ครับ
แม่นเล่นง่าย
เลขเล่นง่ายเลขบ่หลายตัวนะครับ
มันเน้นอันละไม่มีเท่านั้นเนาะเลขแหม
อืมครับ
ก็บ่ได้ตียากเด้ก็ส่ำนั้นล่ะ
หมดก้อนมีโชคบ่แม่หมดก้อนน่ะ
มันก่อนติ
อืมบ่แม่
มันก่อนก็ยังว่า ฝันได้หนึ่งหนึ่งน่ะนะงวดที่แล้วบัดนี้มันืไปเลยออกสองหนึ่งน่ะเด้
อ ม บอกช่องหนึงเนาะเสียดายนะ
ไปบอกคนหมดบ้านอยู่ว่าซื้อรถสิบเอ็ดผู้ใดผู้ใดอยากถูกซื้อสิบเอ็ดเด้องวดที่แล้วเนาะ
อืม ครับ
ก็ว่าจั่งซี้แหล้ว
อืม
บอกให้เขาไปนำบ้าน เขาเจ้าก็ซื้อกันหลายอยู่เด้
อืมมันไปขึ้นเตรียมหนึงเนาะแม่นะ
แม่นมันเลยออกสองหนึ่งเนาะหนึ่งสองสองหนึ่งน่ะออกสองหนึ่ง
ครับ เลข ประมาณนี้แล้วสิ มันดีนะครับ เลขมันทำกรรมกลุ่มใหญ่บ่ค่อยปานไหนเด้
อืม
เลขเดียวๆเนี่ยมักจะออกสังเกตแล้วนะครับ
แม่น ซื้อ นี่ล่ะ
อืม
บ่เปลี่ยนใจดอกซื้อแม่นซื้อเอาตัวนี้ละ
บ่เปลี่ยนใจนะ <laughs> เออตัวอย่างนะครับเนาะ
แม่น
แล้วก็ไปจิ้มฝันในเฮียนไปมักมีโชคเด้อันนี้ไปอยู่เฮียนพระเจ้าวะ
ฮะ
ไปเฮียนพระเจ้าวะหรือ
มันเกี่ยวกับเจ้าของนี่ล่ะกับผู้อื่นน่ะนะ
อืม
เรื่องของเรื่องน่ะนะ
โอ้นะครับ แต่บ่ได้เกี่ยวกับเฮียนไผเนาะซั่นเนาะ
แม่น
ครับผมเอานะครับงวดนี้
คันเกี่ยวกับเรือนนี่เลขที่เรือนนี่ก็ห้าศูนย์เลขที่บ้านนี่
อืม เด้
แม่นเลขเรือนนี่ห้าศูนย์เท่านั้นล่ะ
โอ้เกี่ยวกับเฮียนยืนบ่
บ่นะ
บ่เกี่ยวเนาะ
ฝันเกี่ยวกับ
อืม
อันนั้นล่ะ
ครับครับ เป็นแนวซั่นเนาะบ่ได้บ่ได้เกี่ยวกับบ้านเนาะแล้วก็แม่เตรียมนี่ฝันเป็นบ้านหลังใดมักแม่นนะนะ
<laughs>
<laughs> เอานะครับแม่ติ๋มว่าบ้านเลขบ้านห้าสิบเด้อพี่น้อง เขียนไว้ซื่อดอกนะครับ
แต่ว่าอั่นผู้เฮาฝันเกี่ยวนี่เลขที่บ้านเพิ่นเก้าศูนย์เด้
อืม เด้อืม
เลขที่บ้านน่ะค่ะผู้ผู้ชายผู้นี้มันเป็นเก้าศูนย์เด้เลขที่บ้านเขา
ครับ อื
เออเท่านั้นล่ะ
ม
ที่จำได้
อืม
แม่น
มาในบ้านแม่ติ๋มห้าศูนย์นะครับเด้อ
แม่น
บ้านผู้ชายในเก้าศูนย์
แม่น เท่านี้ล่ะ
อืม เอานะครับสำหรับในทางหมวดติมงวดนี้ก็ ฝากไว้นะครับ เป็นแม่ติ๋มฝันเกี่ยวกับ ผู้ชายไปยิ่งมีหยังกันนะครับนอกเพิ่นว่า เลขเพิ่นเคยฝันแบบนี้ออกหกซีซีนะครับ กับหกซีกับซีซีเป็นเลข เคยได้ประจำเนาะแม่เนาะให้ฝันแบบนี้เนาะ
จ้า
ก็มีเลขที่บ้านนะครับ เป็นของแม่ติ๋มหาศูนย์ของผู้ชายนี่เก้าศูนย์เด้อพี่น้องนะครับ ก็ไว้กันนะพี่น้องนะแต่ว่าแม่ติ๋มคิดว่าบ่เกี่ยวกับบ้านเนาะ
จ้า
คิดว่ากับตัวความฝันแบบนี้มีแต่หกซีกับซีซีเลยนะพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ แม่ติ๋มว่าจัดหนักแล้วเด้อนะครับงวดนี้ <laughs> เพิ่นว่าเพิ่นมั่นใจเติบอยู่นะครับงวดนี้ เอาให้โชคให้หมานเด้อพี่น้องนะครับ
จ้า
ขอบคุณหลายๆแม่ติ๋มที่แบ่งปันแนวทางดีๆ
จ้า
ให้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ เป็นมาแพงเด้อขอบคุณแม่ติ๋มหลายๆนะครับ
บ่แพง จ้ะ
ที่แบ่งปันในทางพี่น้องนะครับ วันนี้เพิ่นไปทายเพิ่นขายของนะครับเพราะว่าไปทายเนี่ยโอ้ยคนหลายอีหลีนะครับเพิ่นเสียงเพลง เฮ้ยคนมาซื้อของนะครับ
มัน มันเป็นจุดนั่นเนาะมันอยู่ตรงกลางเนาะ
ว่า มันจุดร่วมบ้านเนอะเนาะ
ส่วนรวมอะส่วนรวมอยู่หั้นหมดเลย
ครับผมหาขอบคุณหลายๆครับแม่ติ๋มครับ
จ้า
สวัสดีครับ